สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ หลายๆคนเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย คุณจะไปแจ้งไหม จะไปแจ้งที่ไหนเพราะมันไม่มี มันเป็นแค่ขอนไม้ผุๆพังๆเก่าๆไม่มีมูลราค่าอะไรและความเข้าใจของคนบางคน ยังไม่รู้เลยว่า เป็นไม้อะไร บางคนก็คิดว่าเป็นไม้ตะเคียนถามว่าเป็นไม้ตะเคียนเนี่ยผิดกฎหมายไหม ไม่มีไม่ผิดแต่ถ้าเป็นไม้มะค่าผิดกฎหมายไหมผิด แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาอาจจะคิดว่าเป็นไม้ตะเคียน ต่อให้รู้ว่าเป็นไม้มะค่าน่ะ จะไปแจ้งตรงไหน จะไปบอกใครแล้ว มันเป็นไม้เก่าๆเนี่ย แล้วไปแจ้งเขาจะมาเอาไปไหมมันทิ้งไว้เป็นปีๆมันถูกต้นไม้ใบไม้ทับไว้แช่น้ำเอง ไว้เนี่ย ต่อให้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งสถานีตำรวจหรือแจ้งกรมป่าไม้ เขา จะเอาไปไหม เขาก็ไม่เอาไปหรอกเขาก็กองไว้ตรงนั้นแหละ ไม่มีใครสนใจหรอกเพราะอะไร พวกท่านเห็นไหมว่าขอนไม้ที่ชาวบ้านชาวไร่ชาวนาเขาไปปักธงปักธูป ปะแป้งขอหวย ตามหมู่บ้านต่างๆตามสถานที่ต่างๆน่ะมีออกมาเยอะแยะถามหน่อยสิว่ากรมป่าไม้น่ะเคยไปเอาขอนไม้นั้นไปไหม เคยไปเก็บขอนไม้ตรงนั้นตรงนี้ไปไหม บางขอนไม้น่ะ ล้มทับถนน อย่างดีก็แค่ เขี่ยๆลงข้างทางไม่ให้ขวางถนน ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเป็นปีๆ แล้วถามหน่อยว่าขอนไม้ของลุงเนี่ย ไม้มะค่าเนี่ย ลุงก็ไม่รู้ว่าเป็นไม้ผิดกฎหมายด้วย ลุงเข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียนแล้วก็เก่าแล้วด้วย จะไปแจ้งใครก็ไม่มีใครเขาเอาอยู่แล้ว ก็ทิ้งไว้อย่างนั้น จนมาเกิดเรื่อง ของน้องขึ้นมาน่ะแล้วมีคนให้ความสนใจในเรื่องโน้นเรื่องนี้ลุงก็เลยเอาขึ้นมาให้คนกราบไหว้ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ทนายสมเกียรติ ได้พูดไว้ดังนี้ครับ พอดีช่วงพักเบรกในการทำงานอยู่น่ะเมื่อสักครู่ได้ไปติดตามช่องแอดอิสระได้ฟังเสียงของทนายอุทัยพูดเกี่ยวกับประเด็นพยานราชการจริงๆผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก จริงๆก็สงสารท่านที่ผมหมายถึงหมายเรียกไปนะครับ ที่ถูกกระแสโซเชียลไปถล่มเขานะครับ ต้องกราบขออภัยจริงๆนะมันจำเป็น หลังจากที่ฟังแอดอิสระพูดแล้วผมก็เลยคิดว่าจะอัดวิดีโอสัก2คลิป อันนี้เป็นคลิปแรกก่อนเกี่ยวกับหมายเรียกพยานเสริม ต่อจากท่านทนายอุทัย พูด ก็แล้วกัน คืออย่างนี้นะครับ คดีที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรก็ตาม ทั้งฝั่งโจทก์และฝั่งจำเลยมีสิทธิ์ที่จะหมายเรียกพยาน มีสิทธิ์ที่จะนำบุคคล พยานเอกสารต่างๆเข้าสืบเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ความจริง ในคดีไม้แม่โสระพีที่ผมมีการ หมายเรียกเจ้าหน้าที่ราชการท่านหนึ่งมาเป็นพยานนะครับ สาเหตุเพราะผมเองได้พิจารณาแล้วในข้อเท็จจริงรวมทั้งเอกสารต่างๆมันมีความจำเป็นที่จะต้องหมายเรียกพยานคนนี้มา ซึ่งพยานนี้ ผมหมายเรียกมานี้ไม่ได้ไปถามถึงข้อเท็จจริงอื่นๆผม ถามถึงข้อกฎหมายวิธีปฏิบัติระเบียบราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อนำเสนอต่อศาลเป็นข้อมูล ในการพิจารณาข้อเท็จจริงข้อกล่าวหา วันนี้ ตัวผมเองมองว่าเอกสาร ราชการบางส่วน ที่ฝ่ายโจทก์ได้นำเสนอต่อศาล ยังมีข้อสงสัยวันนี้ ผมยังมองว่าเอกสารของฝ่ายราชการที่เป็นฝ่ายโจทก์นำเสนอต่อศาล ยังไม่ได้มีการอธิบาย เพราะฉะนั้นน่ะผมจึงต้องหมายเรียกเจ้าหน้าที่ราชการท่านนั้นมาเพื่อมาอธิบายข้อกฎหมายและระเบียบราชการเท่านั้นเองความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube MU9 Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ช่องมนโอมได้เผยคลิปลุงพล ไปจ่ายค่างวดรถของน้องใบบุญที่โชว์รูมรถ ก็จะมีรถ ก็ได้ไปดูรถ Fortuner ตัวล่าสุด สีขาวสวยมากสวยงามมาก ซึ่งลุงก็ได้ลองขับ ลุงบอกในคลิปว่าขอให้ฝันเป็นจริงก็ขอให้ลุงพล ได้รถ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner Mu X ที่ได้ไปลองก่อนหน้า ซึ่งเชื่อว่าลุงออกรถได้แน่นอนรอลุ้นกันว่าจะเป็น Fortuner หรือ Mu X เชื่อว่า ลุงออกแน่นอน2รุ่นนี้ แจ้ง FC ให้ทราบว่าอาทิตย์นี้ไม่ได้ไปกกอก แจ้งให้ FC ทราบ ติดภารกิจ เลยไม่ได้เดินทางไปหาลุงพลที่บ้านกกอก เมื่อว่าอาการของลุงพลก็อาการดีขึ้น ผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนให้พักผ่อนเยอะๆ เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกัน ก็มาแจ้งข่าวให้ FC ทราบ ว่าทำไมอาทิตย์นี้ไม่เห็นเลย ไม่ได้เดินทางไปบ้านกกอกเป็นกำลังใจให้ทีมงานลุงพลป้าแตนต่อไป เช็คข่าวสารเรื่อยๆว่ามีอะไรหรือเปล่า ขอให้ป้าแตนลุงพลผ่านพ้น ทุกคดี ไปได้ด้วยดีเชื่อว่าความยุติธรรมจะเกิดกับลุงพลป้าแตนแน่นอน FC ก็คิดเหมือนกัน จะมีการแข่งขันกีฬาอาทิตย์นี้ เป็นกำลังใจให้พี่น้องยูทูบเบอร์เราด้วยนะครับ แข่งขันกีฬาอย่างมีความสุข มีรอยยิ้ม มีความสุขของ FC นอกจากเดินสายทำบุญแล้ว ก็มีการแข่งขันกีฬาด้วย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube MU9 Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ลุงพลอาการไม่ค่อยดี ล่าสุดคลิปของพี่นาทีเข้าไปเยี่ยมอาการลุงพล ได้ข่าวว่าลุงพลอาการไม่ค่อยดี FC ไม่ต้องตกใจสำหรับใครที่ฉีดมาแล้ว น่าจะรู้ดี ผลข้างเคียงของวัคซีนแอสตราเซเนกาแรงมาก มีไข้อยู่ 1 วันถึง 2 วัน ลุงพลน่าจะมีไข้ เห็นป้าแตนออกมาบอกในช่องพี่นาที ได้ถ่ายคลิปป้าแตน ป้าแตนบอกว่า ลุงพลนอนอยู่ ลุงพลปวดหัว ได้วางยากับน้ำให้ลุงพลแล้ว ห้ามแตะต้องอะไรเลย นอนพัก อัปเดตลุงพลล่าสุดก็นอนแล้ว ผลข้างเคียงของแอสตราเซเนกาคิดว่า FC น่าจะมีผลข้างเคียงเหมือนกัน ลุกแทบไม่ขึ้น ดื่มน้ำเยอะๆ ห้ามยกของหนัก เห็นว่าลุงน่ะไปยกเสามา ก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลหายไวๆ ไม่ต้องตกใจนะ FC ลุงพลแข็งแรงอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา ไม่แน่อีก2 วันหรือพรุ่งนี้ ออกมาปึงปังก็ได้ อยากให้ลุงพลพักผ่อนเยอะๆ เห็นในคลิปของพี่นาทีก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ฉีดวัคซีนหายไวๆ พักผ่อนเยอะ ผลข้างเคียงเป็นเรื่องปกตินะครับ เท่าที่ผ่านมา คุณหมอบอกว่าถ้าฉีดแล้วมีอาการแปลว่าร่างกายเราตอบรับตอบสนองจากวัคซีน ที่เราได้ความคืบหน้าล่าสุดของทางช่อง YouTube ย่าอาชิกกอก ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ย่ากล้าท้าเลยนะคะ คนที่ว่า เป็นเสียงย่า เอาคลิปมาดูนะคะว่าอยู่ตรงไหน แล้วความจริงมันจะเปิดเผยย่าไม่รู้เรื่องย่าไม่เห็นย่าไม่ได้ไปใกล้ตรงนั้นย่าให้เงินผู้ใหญ่ ย่า แล้วแต่ผู้ใหญ่จะเอาไปเปลี่ยนตรงไหนไม่รู้นะคะ ย่าก็เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่ง จะไปเรียกไอ้เสริมได้ไง เพราะว่าย่าไม่เรียกหรอกเพราะเป็นลูกเป็นหลานย่าเพราะคนที่บอกว่าเป็นของ อิชิ ย่าก็กล้าท้า ในวันนั้นย่าอยู่ในงานย่าไปจริงและทีนี้เขาจะเอายายลงจากบ้าน พระท่านสวดเสร็จแล้วย่าก็เลยเตรียมที่จะถือของไปกับเขาย่าก็เดินหน้าเลย กับคนที่เขาถือรูปอยู่กับลูกสาวของยาย ย่าไปจากบ้านแล้วไปตรงนั้นเลย ย่า ก็นั่งใกล้กับยายอุ่นอยู่ ย่าก็ไปนั่งตรงนั้น ย่าก็รีบเอาของ เอานู่นเอานี่ เพื่อ ที่จะเอายายไปส่ง ย่าก็เดิน หน้าเลย เรื่องราวที่ว่าน่ะย่าไปพูดยืมเงินเล่น ไม่ใช่นะย่า ก็ขอร้องที่ว่าไม่จริง ย่าขอร้องว่าอย่าเอามาพูดมาปั่นให้เสียหาย เพราะว่ามันไม่ใช่ ต้องมาถามย่าก่อนถามคนก่อนว่าย่าอยู่ตรงไหนย่าทำอะไรย่าจะไปเอาเสียงมาเทียบดูเสียงนั้นกับเสียงย่าคนเดียวกันไหม ฟังก่อนนะคะค่อยพูด ถ้าไม่ได้ฟังน่ะอย่าพูดนะคะ อย่าให้แบบเสียหายย่าก็ไม่ใช่คนดีไม่ใช่คนดีเต็มร้อยแต่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดคือย่าอยู่กับใครย่าก็ทำหน้าที่นั้น ย่าไม่ได้พลิกไปพลิกมา